คุณเชื่อในคำสาปไหม เพราะที่นี่ทุกปีต้องมีคนตุย บางคนบอกว่านี่คือเรื่องบังเอิญ แต่บางคนก็เชื่อว่านี่คือคำสาปแช่งจากบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ที่นี่ สถานีตำรวจนครบาลบางเขน ไม่ใช่แค่สถานที่ทำงานของตำรวจ แต่มันคือพื้นที่ต้องคำสาปที่ถูกปกป้องด้วยศาลเจ้าพ่อทองคำว่ากันว่าศาลนี้เคยเป็นศาลเล็กๆ ใต้ต้นกระทุ่ม แต่แล้ววันหนึ่งต้นไทรขนาดใหญ่ก็ขึ้นมาปกคลุมไปทั้งศาล หลังจากนั้นทุกปีทุกปีต้องมีตำรวจสู่ขีดอย่างปริศนา ปี 2548 ดาบตรีวัชระสู่ขีดจากการถูกยิง ปี 2550 จ่าสิบตรีสุริยันกับวิมลตุยขณะไล่จับคนร้าย 2555 ร้อยตำรวจตรีรัชพลได้สู่ขีดจากปืนลั่นในโรงพัก เพียงเพราะแค่ลืมไหว้ศาลเจ้าในวันจันทร์ บางคนบอกว่าศาลนี้จะคุ้มครองคนที่มีศรัทธา มีตำรวจหลายนายรอดจากเหตุร้ายอย่างน่าเหลือเชื่อ เพียงเพราะพวกเขาไหว้ศาลก่อนออกเวร สน.บางเขนไม่ใช่แค่ที่ของกฎหมาย แต่มันคือที่ที่กฎของคนตุยยังมีอำนาจ คุณจะไหว้หรือไม่ไหว้ไม่สำคัญ เท่ากับว่าคืนนี้คุณยังนอนหลับลงอยู่ไหม และนี่คืออีกหนึ่งสถานที่เฮี้ยนในกรุงเทพ สน.บางเขน ถ้าคุณชอบคลิปสยองขวัญแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในคลิปสยองขวัญตอนต่อไป